มาครับ ผมคิดว่า ปลาแซลมอนหรือทูน่า ปลาต่าง ข้างนอกนะครับปลานอกเขาเรียกปลานอก แต่ว่า ผมว่าปลาไทยนี่อร่อยกว่านะครับ กูแลนะฮะกูแล ของไทยนี่แหละครับปลาไทยๆ2 ชิ้นครับ อยู่ตัวนี้ก่อน มันเป็นโชยุ ที่ปรุงแต่งนะครับโชยุของเราก็อย่าเพิ่ง ลองดูดิอร่อยไหม อร่อยนะ อันนี้ใช้ตะเกียบฮะ มางวดนี้ใช้ช้อน เดี๋ยวมาใช้ช้อนกันบ้างครับ ปลาดิบนะครับปลาสดๆปลาไทยนะครับ ปลาของไทยนะฮะ ใหญ่ๆครับคำใหญ่ๆ สดๆนะฮะ หวานอร่อย